สวัสดีครับ เพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนกับ กระเบื้องโชว์ เป็นกระเบื้องดินเผา ลายไทยนะฮะ ซึ่งอันเนี้ย คนที่ชอบงานศิลปะ เป็นของไทยลายไทย ก็จะนิยมใช้ ปูโชว์หน้าบ้าน มุมบ้านมุมรั้ว หรือว่าในห้องที่เขาทำงานเป็นส่วนตัว แม้กระทั่งในห้องนอนเนี่ยผมก็เจอ ลายเนี่ยจะมีให้เราศึกษามากครับมีมีลาย สี่สิบห้าขวางลาย ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนี่ผมโชว์อันเนี้ยมาโชว์เนี่ยมันเป็นแค่ลายหนึ่งในในกลุ่มลายที่ดีๆทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็เวลาเราปู ก็จะรอยต่อตัวเนี้ยของกระเบื้องเนี่ยเราไม่ต้องยาแนวนะฮะไม่ต้องเอาสีฝุ่นยาแนวกระเบื้องมายาเพราะว่ามันจะเป็นร่องโดยธรรมชาติ ถ้าเผื่อเรายาแนวนี่ไม่สวย เพราะว่าผงยาแนวที่เรายาเนี่ยมันก็จะมาติดเลอะไปหมด คือเราจะปล่อยธรรมชาติแต่ว่าให้ให้ชิดกันเลย อย่าเว้นร่อง นะฮะ เสร็จแล้ว เมื่อเราปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สมมติว่าความกว้างเท่าไหร่เราก็จะแบ่ง center ให้ได้แล้วก็แผ่ความกว้างออกไป มันจะได้ลงตัวนะ เราต้องแบ่ง center ให้ได้ก่อน นะฮะ หัวหัวลายหัวกระเบื้องเนี่ยให้เสมอข้างบนข้างล่างเหลือเศษปัดลง ข้างๆเราก็ต้องแบ่งให้มันลงล็อกพอดี อย่าให้เหลือเศษแหว่งตัดครึ่งหนึ่งหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่สวยให้มัน match กันพอดีให้พอดีเลยนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วเมื่อแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้แปรงกากมะพร้าว หรือว่าฟองน้ำก็ได้ขัดในสิ่งสกปรกที่เป็นคราบออกให้หมด ให้กระเบื้องแห้งก่อนนะฮะ ขัดให้หมดเลย ทั้งแผงเลย ขัดเสร็จเนี่ย ให้แห้งสนิทเราก็จะลงลงด้วยน้ำยา น้ำยาชักเงากันความชื้น ซึ่งมันจะมีน้ำยาอยู่ตัวหนึ่ง มันสำหรับทาเคลือบพวก พวกกระเบื้องโดยตรง กระเบื้องดินเผาโดยตรง เราทาสักสองเที่ยว เมื่อทาเสร็จเรียบร้อยเราทำความสะอาดเรียบร้อยเวลาโชว์เนี่ยความสะอาดเนี่ยสวยมาก ความสะอาดของกระเบื้องของการชักลายเนี่ยจะสวยมาก เพราะเดี๋ยวนี้การตกแต่งภายในบ้านเนี่ยย้อนยุคแล้วครับ นำ สิ่งที่เป็นดินเผานี่มามาตกแต่งในบ้านนะ อ่า พวก เซรามิกรุ่นใหม่อะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้กันละ จะเริ่มจะจะเริ่มพวกนี้จะมีบทบาทละ บางรายก็จะก่ออิฐมอญ ก็ใช้พวกอิฐมอญเนี่ยก่อเป็นธรรมชาติเลย เริ่มเห็นเยอะมากแล้วครับ นะฉะนั้นกระเบื้องพวกนี้มันจะมีมีร้านที่ขายเนี่ยเราเลือกได้หลายๆมันจะมีหลายลายมากฮะเราพอใจลายไหนเราก็ซื้อปริมาณมา เผื่อนิดหน่อยเผื่อกันขาดแตกหัก จะได้ไม่ต้องไปหาอะไรมาซ่อม เราก็ใช้เก็บไว้ไปซ่อมงานที่เราทำขึ้นมาเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะสวย เมื่อเวลาเราทาสี เปิดไฟเนี่ย มันจะสวยมากครับเป็นงานศิลป์ อันนี้ผมยังล้างไม่ได้เต็มที่ เพราะอันนี้มันเป็นกระเบื้องที่ผมเหลือมาจากการใช้งานเมื่อรุ่นก่อน ก็เลยเอามานำเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้เพื่อนๆได้ทราบ ลายบางลายบางลายเนี่ยคนรุ่นใหม่จะไม่เคยเห็นนะครับ แต่ยังมีทำอยู่ยังตอนนี้เริ่มทำกันอยู่แล้วเริ่มเยอะแล้ว และมันมีให้เราดูอีกอย่างนึงก็คือกระเบื้องพื้นซึ่งผมจะมานำเรียนมาอีกอีกอีกทีหนึ่ง นะ เป็นลายแบบ โบราณประยุกต์ มีหลายแบบมาก ปูพื้นแทนที่เราจะใช้กระเบื้อง ทั่วไปปรากฏว่ากระเบื้องลายไทยตอนนี้เริ่มนิยมมาก พวกนักออกแบบเนี่ยก็จะมาเน้นพวกนี้นะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะเป็นเป็นงานศิลป์ที่ไม่ตาย อ่ามันจะเป็นงานศิลป์ของเราเป็นของคนไทยที่หล่อกันมาจากทางภาคเหนือก็ดี ภาคกลางแถวอ่างทองสิงห์บุรีอะไรก็ดีก็ยังมีเตาเผาพวกนี้อยู่ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ ให้เพื่อนๆ เพื่อนเพื่อน YouTube ได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ